คนมาหลายกลุ่มหลายคณะมา ทำบุญ
ที่อาจารย์ไปเทศน์นะคะกับกับลูกชายเพิ่นนี่แหละ
อ๋อ อืม อืมดีมากดีมาก
ลูกชายผู้ชาย
อืม มิเทศอำเภอเฮาครั้งแรกนะ มานี่ก็หลายปีแหละคุณยาย สี่ปี สี่ปีคาเต็ม ไม่ได้ไปออกงานสังคมจากเทื่อนะก็เป็นครั้งแรก ไม่ค่อยรับงานนิมนต์ดอก พระป่าจะอยู่สินะ ก็เลยเพิ่นมานิมนต์ก็เลยบังเอิญก็เลยว่าไปก็ไปเท่านั้น ครั้งแรก ดีแล้วนะ วันนี้มาทำสังฆทานเนาะ อุทิศให้ใครให้คนป่วยที่ไม่ค่อยสบาย อ๋อให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะอ่าฮะ อ่าดีดีทำได้หมดเลยทำได้หมดคนป่วยก็ทำได้คนล่วงลับก็ทำได้ ไม่จำกัดหรอก เป็นบุญทั้งหมดเลย บางครั้งก็ มันอาฆาตมันพยาบาทมันปองร้ายเฮาเจ้ากรรมนายเวร ก็เลยว่าเป็นพยาธิอาฆาตนะมาเจาะชอนชัยเฮาเนาะ จะเป็นแบบนี้เนี่ย ห้านาทีเกิดห้านาทีตายเชื้อโรคบางอย่าง ถ้าบังเอิญครั้งนี้นะถ้าได้รับ อานิสงส์ตรงนี้ไปนะบางทีก็ไปสวรรค์เลยก็ได้มาคนเลยก็ได้เป็นไปได้ เราก็หายได้ มันก็ไม่ใช่สิ่งงมงายหรอก ไม่ใช่สิ่งงมงาย ดีกว่าไปสะเดาะเคราะห์ ดีกว่าไปสะเดาะเคราะห์ตัวนั้นนี่ เราเราคิดว่าตรงนั้นจะช่วยได้ที่จริงมันเป็นตัวนี้เป็นอภัยทานแล้วก็ทานวัตถุตัวนี้ ที่เขายังคล้องกับเราอยู่ บางทีจะปักชีวิตของเรา นะแต่ว่าเมื่อได้ ได้โอนบุญตัวนี้นะ วัตถุบุญตรงนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยแนะนำเขาว่าบุญตัวนั้นไปครับเขาก็ได้ไปเสวย บางสิ่งที่เขาจำเป็นเท่านั้นนะเครื่องใช้ไม้สอยนะ ปัจจัยต่างๆ บุญนี้มันแปลง มันเป็นอภินิหารได้บุญ มันแปลงเป็นเครื่องใช้ไม้สอยอย่างอื่นไปได้คราวนี้ที่ต้องการตรงนั้นไปบังเอิญขอ นะปรโลกครั้งนั้นมันไม่มีการซื้อการขาย ก็เลยว่าได้ตรงนี้แหละ ไปไซสอยในเมืองนั้นก็ ใจดีขึ้นมา เจ้ากรรมนายเวรใจดีขึ้นมาแล้วก็ บังเอิญคราวนี้ก็ละ ละพยาบาทละของปองร้ายที่อาฆาตกันอยู่นี่แหละ ก็เลยจบไป เป็นต้น มันจะเป็นอย่างนั้นไปเนี่ยมันหายก็ได้มันเปลี่ยนแปลงที่เป็นปกติก็ได้เหมือนกัน เพราะนั้นชาวพุทธของเรา กายไม่ดีก็ทำบุญ มันเจ็บไข้ได้ป่วยแน่ ถ้าใจไม่ดีก็ทำบุญแห แต่ว่าพอเขาบ่เข้าใจบัดนี้โอ้ยใจบ่ดีเขาน้อยไปเสียเคราะห์ก่อน <laughs> ได้อยู่นะตั้งแต่พอแต่แม่เฮามาก็ทำอยู่ตรงนั้นไปนะ แต่ว่าพวกเราชาวพุทธคือคือทำตรงนี้บัดทำตรงนี้เลย ใจไม่ดีนี่ก็ อ่ามันจะดีขึ้น บุญเข้าไปในจิตในใจของเราเปลี่ยนแปลงได้โอ้ยใจดีขึ้นมาไปให้ทานวันนั้น ไปได้ยินได้ฟังธรรมวันนั้นโอ้ยรู้สึกว่าเออมันชั่วมันดีมันเป็นอย่างนี้มันผิดมันถูกรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้แหละมันเป็นหลักการพุทธศาสนาของเรา ก็เปลี่ยนแปลงได้ คนป่วยก็มีกำลังใจดีขึ้นเหมือนกันถ้าได้ทำบุญจะเป็นอย่างนั้น นะถ้า พวกที่มีกรรมไม่เวรตรงนั้นก็ได้รับผลจากการกระทำบุญตรงนี้นะถึงได้ ถ้ามีเหตุปัจจัยก็เลิกลากันไป ก็หายได้เหมือนกันเป็นได้เหมือนกัน ดีกว่าไม่ทำนะดีกว่าไม่ทำอย่างน้อยเราก็ได้บุญนี่นะ คุณแม่เราญาติโยมเราได้บุญตัวนี้แหละ บุญนี่มันตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ถ้ามันถึงก็หายกันได้ถ้าไม่ถึงเราได้บุญเอง เป็นอย่างนั้น บุญตรงนี้ พวกเรายังคล้องเวียนอยู่ในวัฏสงสารแห่งนี้ครับนี่ บุญพาไปเกิด บาปพาไปเกิด นี่ตัวสำคัญมัน เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับนี่ ให้ผลในทางที่เป็นทุกข์ถ้าบาปพาเรามาเกิด พาเราไปเกิดก็เป็นทุกข์ เพราะโรคข้างหน้า ถ้าบุญพาเกิดนะโอ้พามาเกิดแล้วคราวนี้ให้ทานวันนี้ไม่ยากจนข้นแค้น บุญพามาเกิดส่วนศีลคราวนี้ไม่เป็นพยาธิโลคา ไม่ต้องไปเสียเคราะห์ นี่คือหลักการพุทธเรา บาปอยู่ส่วนบาป แต่ว่าทุกคนเกิดมาคราวนี้จำเป็นต้องทำบาปตรงนี้แหละ <laughs> มันเลิกไม่ได้เนาะ มันเว้นจากตรงนี้ไม่ได้เราก็เลยมีผลกรรมอย่างนี้นะมีผลกรรมมีผลเวรอย่างนี้พาเรามาเกิดแล้ว พาเราพลอยที่จะเป็นทุกข์ ร่างกายไม่แข็งแรง เป็นต้นหรือว่าอายุไม่ค่อยยืนอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นจึง คำสอนจึงมีว่าให้เว้นจากบาป แต่พวกเราทั้งหลายสัตวโลกทั้งหลายมานี่คล้องอยู่ในบาปนะนี่ตัวสำคัญที่สุดตั้งแต่เขาเกิดมานี่เขาก็เฮ็ดบาปมาหลายแต่ละคนละคน เมื่อเราจะสิ้นจากมนุษย์ไปคราวนี้ตัวนี้มันจะเป็นตัวตั้งเป็นตัวตั้งนะ ทางใดทางใดมันมากจิตของเรามันคลองทางด้านมากบาป พวกศีลห้าทั้งหลาย ล่วงจากศีลห้าไปก็ไปเจอบาปเลย ถ้าอยู่ในศีลห้านี่ไม่มีบาป ไม่ต้องไปเสียเคราะห์ ไม่มีเวรมีภัย แต่ว่าการเกิดนี่การเกิดเป็นของธรรมชาติ เป็นอย่างนั้น ถ้าเว้นจากบาปไปแล้วก็ไม่มีบาป เขาจึงให้มีมนุษย์มาเกิดใน สุคติเป็นแดนเกิด ไปสวรรค์ได้คนไม่มีบาป มันเป็นอย่างนั้นนะ นะ ทำสมาธิขึ้นมา อ๋อ ทานธรรมดานี่ไม่สามารถเป็นพรหมได้รักษาศีลธรรมดาก็ไปถึงพรหมไม่ได้เห็นไหมครับนี่ นะศีล สวรรค์มนุษย์ ไม่เป็นบาปพวกนี้มาเกิดได้ เกิดยามไหนเสียชีวิตเมื่อใดก็เกิดเมื่อนั้น ไม่ไม่มีไม่มี ไม่มีตัวจำกัดไว้ นี่ทำสมาธิขึ้นมาแบบนี้เนาะทานศีลธรรมดานี่ไปแค่สวรรค์มนุษย์ ที่จะไปพรหมที่ทำสมาธิขึ้นมาญาติเรามาปฏิบัติทำสมาธิขึ้นมา ก็ได้ดีไปไปเที่ยวพรหมมีพรหมเป็นที่รองรับ มันอยู่ในโลก พรหมก็อยู่ในโลก สวรรค์ก็อยู่ในโลกมนุษย์ก็อยู่ในโลก อบายภูมิก็อยู่ในโลก ทีนี้คำสอนพระพุทธเจ้านี่นี่ คำสอนจริงๆนะคำสอนจริงๆไม่ได้เจือปนอย่างอื่นครับนี่นะ ไม่ได้เจือบุญไม่ได้เจือบาปออกจากบาปออกจากบุญไปพระนิพพานคุณแม่ ตัวนี้นี่ยาก พระนิพพานตัวนี้ เป็นของหลุด ไม่มีกรรมไม่มีเวรอะไรทั้งหมดบาทนี้สิ้น ภพสิ้นชาติไป ตัวนี้เป็นคำสอนที่สูงพระพุทธศาสนาจึงสูงค่ะนี่ คนจะมาปฏิบัติ ยาก คนจะปฏิบัติจริงๆในคำสอนจริงๆในพระศาสนาจริงๆ ไม่มีประเพณีบาป คือละบาปอย่างเดียว บุญก็เหมือนกัน บุญพาเกิดดี สิ้นจากมนุษย์ไปก็อ้าวเขานี่เกิดดีสันมั่งมีสีสุขเห็นบ่ละญาติเราทั้งตัวเราด้วยอันนี้ เดี๋ยวก็หมดเกษียณจากมนุษย์ไปครับเอาไว้ไผ เห็นไหมบุญ นะ มีความสุขอยู่ มีความสบาย ไม่ยากจนข้นแค้นไม่มีอะไรทั้งนั้นนะสมบูรณ์ทั้งหมด แต่ว่าเมื่อเราจะสิ้นบุญไปนี่แล้วบาดนี้เฮานุกอังตรงนี้ได้บาดนี้เห็นบ่เมื่อเวลาเฮาจะตายไปบาดนี้คนจะหมดบุญละบาดนี้อ้าวแล้วกันเห็นไหมบุญ ถ้าบาป มันได้ผลทางด้าน ทุกข์ นะ เฮาเว้นซะก่อนบาปคราวนี้นะแต่ว่าเว้นจริงๆก็เว้นยังไม่ได้หรอกบาปเขาต้องได้ บ่บ่ชาติไหนก็ชาติหนึ่งคราวนี้ จะสิ้นบุญไปห้างเทื่อบ่มีบุญต่อต่อบุญไว้ไม่ไม่ได้ทำบุญรองรับไว้ตรงนี้นะคนมีแต่กินกับเล่น หรือมีแต่การแต่งานอย่างนี้แหละคราวนี้ บัดมาเกิดพันบุญพามาเกิด เห็นไหมบุญพามาเกิด มั่งมีสีสุขพอให้ทานมั่ง มาเกิดเป็นมนุษย์ก็เพราะบุญพามาเกิด ทั้งทานทั้งศีลพามาเกิด แต่เมื่อจะสิ้นชีวิตไปอ้าวคราวนี้นะไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อบุญไว้เลยคุณพ่อไม่ได้ต่อเรื่องทานไว้เลยสิเป็นแบบไหน นี่แหละมันยุ่งเลยนะคราวนี้เออ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวว่าแต่แต่งทานแจกข้าวหาเถาะ เราคิดว่าแค่นี้นะ ที่จริง แต่ความเป็นจริงแล้วคราวนี้ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีนั่นแหละ นะ ไปสู่ตรงนั้นไปบังเอิญนะถ้ามันบาปจริงๆนะคราวนี้ทำแต่บาปจนตายคิดว่าโอ๊ยตายไปแล้วมันสูญดอกตายไปแล้วยังไงก็ตามบาป มันให้ผลอะไรเราไม่ได้หรอกเราแค่ฆ่าสัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆนี่แหละมันไม่เป็นไรหรอกเราคิดว่าอย่างนั้น นะหรือบางคนก็ ฆ่าสัตว์ตัวตัวใหญ่ตัวน้อยก็ไม่เลือกเลยไปจนตายมีอาชีพอย่างนั้น จะเป็นแบบใดความเป็นจริง แม่ กฎแห่งกรรมมันมีได้ครับนี่เมื่อมาเกิดเท่านั้นนะครับนี่เราไม่อยากได้พยาธิ เศษตัวนั้นน่ะมันมาวิญญาณพวกเรานั้น มันจะคอยมาเกิดกับเรา เมื่อเรามีร่างกายขึ้นมาคราวนี้เอ้ยเอาละคราวนี้เอาละตัวนั้นมันมา ขออภัยนะ ตามหลักธรรมจริงๆพระพุทธเจ้ากล่าวโอ้ตัวนั้นมันมาซะแล้วคราวนี้ มนุษย์มาแล้วมันทุกข์เด้คราวนี้ใครไข้ไข้ไข้ใครไข้ป่วยก็ทุกข์แล้วคราวนี้เออ ทำยังไงนะคราวนี้โอ้ยไปหาหมอก็เท่านั้นเนี่ย ไม่ไปก็เป็นทุกข์มากถ้าไปก็ใครแด่นะ เนี่ย ถ้าบ่พอสิตายถ้าบ่พอสิเป็นนี่ยังหรอก มันทำให้เฮานี่ไซทุกข์ตรงนั้นเนี่ย ไอ้เจ้าวิญญาณตัวนั้นนะคุณแม่ วิญญาณตัวนั้นเนี่ยมา เราทำกับเขาเพื่อเป็นศัตรูเลี้ยงชีพชีวาไปจนตายคิดว่า คิดว่าจะเจ้าแล้วถ้าตายแล้วถ้ามากก็ให้ เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญแต่งบุญไปหามันท่านมันก็ไปดอกวิญญาณตัวนี้ บางครั้งมันรับอยู่ แต่บางครั้งมันไม่รับนะข่าวนี้มันจะเอาชีวิตเรา มันมันเป็นตรงนั้นนะนี่นะบางคนก็ไม่หายมันเกิดจากตรงนี้เอง เอออาตมาก็จนใจเหมือนกันพระพุทธเจ้าก็จนใจเหมือนกันมันอาฆาตมันพยาบาทมันปองร้ายซะแล้วข่าวนี้เออ นี่แหละ ก็ก็ทำขินให้แก่เจ้าของให้แก่เฮาหลักข่าวเนี่ยนั่นนะ อันนี้เรียกว่าวิญญาณฝ่ายบาป ส่วนมากชาวพุทธของเฮาสิบ่เข้าใจ ทำบาปมากๆไปจนหมดชีวิตนะ ทีนี้จะเอาจะทำบุญเล็กน้อยเท่านั้นแหละไปแลกให้หมดบาปมันจะเป็นไปได้ไหมนี่ไม่ให้มีบาปเลยว่าซั่นแต่งบุญหมดเท่าใดก็ตามนั่นแหละคงไม่มีบาป เราคิดเอาแต่รักธรรมชาติจริงๆแล้วมันจะเป็นตัวนั้นไป อย่างนั้นเนี่ย น่ากลัวมากคำว่าบาปน่ากลัวมาก ก็ปัจจัยสองอย่าง บุญพาเกิดบาปพาเกิด นะถ้าหลีกเลี่ยงสิ่งที่ร้ายตัวนั้นข่าวนี้นะวิญญาณไฟต่ำคือให้ผล ไปสู่นรก วิญญาณตัวนี้นะ แม้มาเกิดก็มาจองกรรมจองเวรให้เราเป็นพยาธิอาฆาตสิ้นจากนี้ไปแบบนี้นะวิญญาณตัวนี้ก็พาไปเกิดในนรกอีกอ้าวบางครั้งพาไปเป็นสัตว์อีกเอาละคราวนี้วิญญาณฝ่ายนี้ พระพุทธองค์จึงให้ให้สุจริตไม่ทุจริตไปหาบาปกายกรรมวาจีกรรมมโนกรรม ให้มันสุจริต เนี่ย หรือศีลห้า ศีลห้า ตอนนี้ยากยากเลยคำสอนจริงๆคือสอนเรื่องศีลคุณแม่สอนเรื่องศีลให้เป็นผู้มีศีล จะยากจนข้นแค้นแบบใดก็ตามหากินแบบใดก็ตามทั้งหมด จะกินดีเท่าไหร่มันก็แก่มันก็เฒ่ามันก็ตาย ถ้ากินในสิ่งที่มีที่มีบาปคราวนี้นะยังไงก็ต้องไปถึงความตายมันจำเป็นไหมล่ะคราวนี้ อ่านี่มันบ่แล้วกันซะได้มันบ่จบกันได้บาดนี้เฮาใช้ชีวิตจากนี้ไปบาดนี้เพราะเฮาเห็นได้แล้วว่าคนทั้งหลายพาเฮาเฮ็ดแบบนี้ ถูกสอนโดยปริยายเฮ้ยมันไม่เป็นบาปหรอกยังไม่เชื่อเลยพระ <laughs> เห็นไหมเชื่อแล้วมันจะได้กินอีหยัง ค้าขายอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีชีวิตเฮาก็จนเท่านั้นนะบาดนี้เนี่ยเห็นไหม ตัวตัวเราที่ตัวเราที่เกิดมาแล้วคราวนี้เราสิ่งสุขเอาตรงนี้ สิ่งสุขเอาตรงนี้เลย นะให้ได้มาเลยว่าเอาบาปมาเป็นบุญเอาทุกข์ตัวนี้มาเป็นสุข โอ้ ความเป็นจริงนะ ไปถามใครก็ได้ แม่นบ่ละเฮ็ดจังซี่แม่นคนนั้นก็แม่นคนนี้ก็แม่น <laughs> พระพุทธเจ้าคนเดียว นะภาษาวกก็น้อยๆนึงคือจังสมัยปัจจุบันนี่นี่วัดป่าตั้งขึ้นมานี่โอ้ยมันสิสู้คนหลายคนเนาะ <laughs> นะ เออเฮ็ดบาปแล้วก็ไปไปเฮ็ดบุญเท่านั้นแหละแลกเปลี่ยนเอาแล้วมันก็แล้วดอกว่าซั่นดอกโอ้ยมันบ่แล้วเด้ความเป็นจริงมันบาดนี้ ติดจิตเฮาไปติดใจเฮาไปจนเฮาสิไปไปเป็นพระโสดาบันจนเฮาสิไปพระนิพพานพุ่นมันจังคอยเป็นอภัยทานมันจังเลิกจากเฮาไปคุณพ่อ บาปนี้ ถ้าทำนั้นนี่ล้างออกไม่ได้ บอกเลย ถ้าบุญล่ะก็ก็ล้างออกไม่ได้แหละ นะไปจบสิ้นจนกระทั่งว่าบำเพ็ญพรหมจรรย์นี่ไปถึงพระโสดาบันสกทาอนาคาพระอรหันต์เลิกไปเลยบัดจบ โทรฟังแค่นี้เนี่ย ญาติเรา ใจอ่อนขาน้องอ่อนโอ้ยเขาก็เฮ็ดบ่ได้แหละเนาะไปป่านนั้น <laughs> ไปพระนิพพานเฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าถ้าถ้าตราบใดเข้าไปนิพพานบ่ทันได้บาดนี้มันสิไปจบกันถึงพระนิพพาน เฮามาทำความเพียรดีก่อนบาดนี้เพียรเลิกจากบาปเสียออกจากบาปให้ได้ นะ อ่านี่แหละ โอ้ยเสร็จได้บ่ได้ สิกินนี่หยังนะมีแนวกินอยู่ นะมีแนวกินอยากกินสัตว์ให้ได้ได้กิน ไม่ได้ห้ามหรอกเขาตายแล้ว อย่าไปประหารเขามากินเองอย่าไปทำตรงนั้นถ้าทำแล้วนี่แหละเป็นบาปเป็นกรรมอย่างนี้ เห็นไหม หามาเพื่ออะไรหามาเพื่อ แลกเปลี่ยน นะของกินของใช้ไม่ให้เป็นบาปเท่านั้นนะ ถ้าอย่างอื่นไปนี่นะเราจบชีวิตไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรมันเน่า ทรัพย์นี่มันเน่าเน่านะเงินเนี่ยมันเน่านะเจ้าของเขามันก็เน่าอยู่แล้วคราวนี้เนี่ย เอาไปไม่ได้ ถ้ายังอยู่ละคราวนี้โอ้ยฉันเปลี่ยนเปลี่ยนบาปมาเป็นบุญดีกว่า โอ้ใช่ใช่ตลาดไม่อดเลย เราริมโขงเราไม่อดดอกคนท้าทายจาก จากบาปเนี่ยไม่อดเลยไม่ไม่ไม่บ่อึด ว่าสั้นซะเฮ็ดบาปนี่หลายๆนี่ได้เงินแล้วพอเลย <laughs> เราไปรัดเอาตรงนั้นเนี่ยจบเขาเขาหมดชีวิตไปแล้ว ตัวนี้เป็นไม่เป็นบาป พยาธิอาฆาต เป็นต้น เพราะนั้นพระองค์จึงแนะให้ว่าเวรมณีเวรมณีพากันเว้นเด้อ มาเที่ยวในมนุษย์นี่อย่าให้บาปมันติดตัวเข้าไปได้เอาแต่บุญติดตัวไปได้ได้ได้อยู่เพราะเราไปนิพพานยังไม่ได้เอาแต่บุญนี่แหละคือพ่อแม่เรามาในวันนี้แหละเอาให้มันมากๆให้มันเป็นเศรษฐีดูบุญนั่นแหละเกิดมาจะได้ไม่ ไม่ฆ่าสัตว์ต่อไปเพราะมันเพียงพอโอ้ยฉันมีมากละคนไซไปจับจ่ายเอาอยากกินอะไรเขาไปหามาเห็นไหมบุญมันให้ตรงนี้นะ มันเปลี่ยนแปลงจากบาปมามาเป็นไม่เป็นบาปก็ได้ถ้าตัวนี้ได้ บุญเออนี่นะไม่ต้อง ลำบากกากรรมคราวนี้ นะฐานะมันดีมันสูงมันส่งให้คราวนี้นะ แต่ว่า บางครั้งนี่นะ ไอ้เจ้าบาปตัวนี้เราจะเลิกจากบาปฆ่าสัตว์ฉันจะไม่ไม่ไม่ฆ่าเลยคราวนี้เพราะมันให้ผลอย่างนี้ แต่บังเอิญทานมากๆมันร่ำมันรวยเด้พ่อแม่เฮาทั้งหลายบัดนี้มาเกิดในเมืองมนุษย์ สิบ่ลงเฮ็ดบาปอีกบ่บัดนี้พอดื่มเนาะบัดนี้ค่อยมีหลายได้เงินบัดนี้ขอโทษนะ ก๊อกมันบ่ล่ะ ยามเช้าก็ก๊อกแมลงก็ก๊อกห่างเทื่อเลยวันเกิดเขาก็ก๊อกมัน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 หลายก๊อกแล้วมันเมาเลยบัด <laughs> เห็นไหม เอาถ้าไม่ฆ่าสัตว์ ไปดื่มให้มันเป็นบาปทำไมอีกอ๋อนี่ความสุขเอาอีกแล้วเห็นไหม เนี่ย มันเป็นอย่างนี้แหละบาป ฆ่าสัตว์ ท่านตั้งปาณาติบาตขึ้นก่อนจำไว้ดีๆเด้อว่าซั่นดอกฆ่าคนฆ่าสัตว์บาปทั้งนั้นนะ บาตสิบาตสิทุศีลห้าอย่างเฮ็ดได้หมดบาดนี้ สุรานะสุราเพิ่นเก่าห้อยไว้เลย เออนั่นน่ะเวรมณีบัดยันเฮาลืมเนาะ คนมีก็ตามคนจนก็อย่าบาดนี้ว่าเป็นภาษาบ้านเฮาถ้าได้ดื่มเข้าไปแล้วมันหลงโลด ถ้าอาตมาดื่มลงไปก็หลงโลดคือกันเด้ <laughs> พระกับพระกับบ่เว้นได้ความเมานี่มันเป็นธรรมของมัน ถ้าคนฆราวาสก็ดื่มคนจนคนรวยดื่มเมาคือกันถ้าเมาแล้วบาคราวนี้นะผู้ใจน้อยปัจจัยใหญ่ นะคันผู้ใจใหญ่ปัจจัยน้อยบัดนี้กินห้างเทื่อปันให้ซ้ำบัดนี้มันใจน้อยเนาะ <laughs> เห็นไหมฮ้องไห้ขึ้นมาเด้พวกคนใจใหญ่เฮ้ยบาดทีนี้เออ เอาเบิ่งดูกับข้าพเจ้าเพราะว่าได้บาดนี้ไผสิเก่งคนข้าพเจ้าแน่ เห็นบาดละบาดนี้บาปมันเกิดตรงนี้นะบาดนี้ เกิดโทสะขึ้นมาบาดนี้ตีเบิดนั่นแล้วล่ะแน่ เออนี่นะอีพ่ออีแม่ได้สันบาดนี้บาปจะเป็นบาปนักเนาะมันนี่ด่าท่านเพราะเป็นมันเมาซะแล้วล่ะ นักอันนี้ก็เป็นหน้าสังสังรสสังเวชสังคมในปัจจุบันนั่นนะฆ่าท่านโธข่าวนี้นักแล้วข่าวนี้ วิญญาณตัวนี้นะถ้าใครได้ทำข่าวนี้นะด่าพ่อด่าแม่แบบนี้นะฆ่าพ่อฆ่าแม่ให้สำเร็จนะข่าวนี้ตัด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอนันตริยกรรมใหญ่เสียแล้ว ให้ผลแน่นอนเลยข่าวนี้ ทานเท่าไหร่ก็ตามไม่มีผลบวชเท่าไหร่ก็ไม่มีผลเลยเมื่อสิ้นชีวิตไปตกอเวจีมหานรก โธตัวนี้ เอาให้ดีเด้ความเป็นจริงของมัน พระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าบางคนโอ้เครียดโอ้ยขน้อยแบบนี้ นะ ไม่ไม่ใช่ไม่โบได้เว้าให้แหละคือพูดให้เฮานี่ให้หูจักรักมันเฮาสิได้เว้นถือเท่านั้นเด้ บาปนักเฮากับหูจักมันบาดนี้โอ้บาปเบาหรือบาดนี้ห้าประการคือกัน ปานาจนถึงสุราบาดนี้นะถ้าคนเมาแล้วนี่ศีลห้าศีลห้าตัวนี่เกือบหมดเลย <laughs> อะไรหมดถ้าเมามาบาดนี้ ทางด้านวาจาโมสาวาทก็ได้คนเมาเห็นไหม หลอกต้มอำพรางได้หมด เนี่ยด่าทอได้หมด ถ้าเมาขึ้นมานี่โมสาก็ก็บ่ทนอยู่ นะกามมัวกามเมกามมั่วทั้งหลายเขานี่บ่บ่ฮู้จักว่าภรรยาสามีใครทั้งนั้นแหมข่มข่มขืนก็ทำชำเรามันเป็นอย่างไรมันเมา โอ้นะ เมาอย่างไรเมาสุรา เมาอย่างอีกแบบนี้บ่จักแหละเขาจำนาย เม็ดอีหยังบ่บ่ทราบเหมือนกันโอ้ยมันมีแต่แนวเมา สังคมเฮาจึง คุกคีอยู่กับบาปทั้งหมด เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เราคุกคีอยู่กับบาปทั้งหมดเลย เฮาจะเลิกจากบาปนี่โธ่มันคือกันกับเฮาเสพยาเสพติดมานานเนี่ยนะจะเลิกตัวไหนละออกจะเลิกฆ่าสัตว์ไหมอุ้ยยากที่สุดเลยมันทุกข์มันทรมานถ้าไม่ได้ฆ่าสัตว์ อันนี้ขออภัยนะคุณพ่อ คนคนขี้ขโมยเมื่อนี้บ่ได้ลักโอ้ยอย่างน้อยๆก็ต้องลักแล้ววะพักกำนึงก็เอา <laughs> เห็นไหม เออถ้ามาสั้นก็นอนบ่หลับเหมือนกันเด้ ดูสิจิตจิตเรานะ จิตเรามันติดบาปขนาดนั้นเนี่ย นะวันนี้ล่ะไม่ได้ ไม่ได้นอกใจภรรยาสามีเจ้าของว่าซั่นโอ้ยมันนอนบ่หลับเลยในมื้อนี้มันต้องเลาะต้องเที่ยวดูสิ บาป มุสาวาทเราก็เข้าใจคราวนี้สุราเราก็เข้าใจ ห้าอย่างตัวนี้เนี่ยสู่อบายภูมิสี่ แน่นอนพระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างนั้น บาปเบานะ หุ้ยไผสิบ่ทำเนาะบาปนี้ทำทั่วบ้านทั่วเมือง อาตมาก็ทำเหมือนกันแต่สมัยเป็นฆราวาสมันบ่มันดีพิเศษดอก จนได้มาศึกษาพระธรรมคำสอนแล้วมาปฏิบัติออกธุดงค์มากแล้วเข้านี่เข้าไปในจิตไปรู้จิตรู้ใจเจ้าของโธ่มันเป็นอย่างเหนียวซะเหลือเกินเลยมันจะดึงออกจาก สิ่งที่มันเคยชินนั่นแหละเพิ่นว่าอาสวะคือความเคยชินภิกษุว่าซั่นดอก คันบ่เคยเว้าแบบนี้เนาะคันเคยเว้าแบบนี้บ่เคยเว้านี่อ่าเคยเว้าแบบนี้ถ้าบ่บ่เว้าเพิ่มมันสิเป็นแบบไหนล่ะนี่นี่แหละมันทุกข์ ขอโทษนะ เคยด่า ได้เงินเท่านี้ล่ะ ถ้าไม่ได้ด่ามันนั้นคนจะใจบ่ดีสังเกตมันติดปานนั้นน่ะอกจะแตกมันหิวในจิตของเราต้น เคยดื่มไม่ได้ดื่มมันก็หิวนั่นคือความเคยชินถ้าบ่คิดดื่มมาซั่นดอกถ้าบ่ดื่มนั้นมันก็ต้องคิดเอาอยู่แล้วล่ะนี่นี่นะจิตตัวนี้นะนี่ มันจะเป็นสมาธิ มันจะเป็นการหลุดพ้นยากยากเลยทีเดียว นี่ไหมพระนิพพานมันอยู่ตรงนี้เนี่ย การเลิกจากบาปมันก็อยู่ตรงนี้เอง พฤติกรรมตรงนี้เนี่ย คนจะเป็นผู้มีศีลนี่น้อยที่สุดบาทที่นี่ นะคนที่แสดงว่าจะเว้นบ้างไม่เว้นบ้างมาจำศีลมาภาวนาอย่างนี้เนี่ยมันยังไม่ทันเต็มเด้บ่ทันเลิกได้นะนี่ โยมเราหลายปีอยู่ นะ ถ้าจะเลิกได้เด็ดขาดตัวนี้โอ้ตัวนี้นะมันถึงจะสำเร็จได้เป็นพระโสดาบันได้หรือได้ดวงตาเห็นธรรมเห็นอีหยังล่ะญาณนรกญาณอบายภูมิสี่แล้วเห็นตรงนั้นถ้าทำตรงนี้ เหตุของตัวนี้ผลของตัวนั้นมันเป็น ถ้าทำเหตุคุณทำตัวนี้ผลของคุณทำตัวนี้มันเป็นตรงนั้นเขาเรียกว่าคุณธรรมมีคุณธรรมไหม รู้จักคุณธรรมไหม คนคุณธรรมแก่เจ้าของนี่เนี่ย เรียกร้องก็เรียกร้องเจ้าของเนี่ยเลิกก็เลิกเจ้าของเนี่ยแหละมันนี่อย่าไปว่าบ้านเมืองที่จะเลิกเลยเราเนี่ยแหละจะเป็นผู้เลิกเอง นะใจเย็นเดี๋ยวครูบาอาจารย์มาก็จะได้ทำพิธีเนาะ ฟังธรรมตัวนี้ เสริมบุญ คุณยายเราเสริมบุญโยมเรา ตัวนี้ดีมากเลยสุดยอดบุญนะตัวนี้ นะ นะจิตเราจะได้เข้าใจเนาะ ถ้าจิตเข้าใจแล้วในเอาละคราวนี้จิตนี่เอาเอาอยู่ได้ไม่ไม่ทุจริตหาบาปโทษบุญมหาศาลด้วยคุณฟังธรรม อาศัยเรามาทำอัฐะมานี่นะเราเสริมบุญเข้าไปเป็นเป็นมันเป็นปัญญา เนี่ย จะได้เข้าใจแบบนี้โอ้ยยากที่สุดเลยคราวนี้ ที่จะทำให้จิตเป็นปกติจิตว่างจากบาปกายว่างจากบาปวาจาว่างจากบาปคราวนี้นะ แทบเป็นแทบตายแหละเราสู้สู้กับเจ้าของ ให้มันเลิกให้ได้ถ้าไม่เลิกล่ะ กายกับวาจามันอยู่ในโลกเมื่อสิ้นชีวิตไปแต่จิตนี่มันไปแล้วคราวนี้เจ้าของของมันมันไปรับผลในอบายภูมิสี่ ถ้าจิตเข้าใจได้มันไม่ยากอ้าวไม่ภาษาซะแล้วนะกินอะไรข้าพเจ้าจะกินละคราวนี้พามันกินจิต นะถ้าบาปแค่นี้ข้าพเจ้าก็เลิกแล้วมันนี้เจ้าเป็นร่างกายนอนคราวนี้เมื่อตายไปเขาก็สุมใส่ไฟทิ่มไว้เท่านั้นนะบาปไปรับผลพระแม่นจิต นะอบายภูมิสี่กลับมาอีกพระแม่นจิตมีร่างกายใหม่นี่แหละเป็นพยาธิอะไรคราวนี้เนี่ย เห็นไหมคุณแม่แบบนี้ เสียข้อที่ไหนนะ มันเว้นไม่ได้นอกจากเรานี่ไม่เข้าไปหาเคราะห์ตอนนั้นที่จะเป็นอายุสั้นคันหลอนเป็นบ้าใบ้เสียจิต คนที่จะเป็นบ้ามากแบบนี้เพราะเป็นไอ้แบบนี้เนาะสุรานี่ทำให้คนเป็นบ้าเอา คนกลัวเป็นบ้าไปเสียเคราะห์ถึงเวลามันยังไม่เป็นมันมันไม่เป็นหรอกถึงเวลามันจะเป็นเป็นบางครั้งก็กลางคนแก่แล้วเป็นบ้าแล้วครับประสาทไม่ดีสมองไม่ดี เห็นไหมนะ มีอานิสงส์หมดเลย บุญก็ให้อานิสงส์ทางด้านสุขบาปก็ให้อานิสงส์ทางด้านทุกข์ โธ่ เนี่ยทีนี้เราเลือกเอาหลักเอาเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้นี่แหละชาวพุทธเรามันดีตรงนี้เนี่ย บาปเป็นบาปเด้ออย่าพากันไปโคมได้บุญเป็นบุญได้อย่าพากันไปเว้นได้ นะเออเป็นสันไป นกให้กำลังใจ ในวันนี้ดีที่สุดเป็นสิริเป็นมงคลหวังว่าคนป่วยก็จะหายเนาะ แข็งแรงขึ้นมาก็แล้วกันเท่านั้นนะส่วนพวกเราก็ได้บุญตรงนี้ไปด้วยกัน ทั้งผู้ป่วยก็ได้ทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่อาฆาตก็ได้เหมือนกัน แจกจ่ายให้หมดบุญเป็นของกว้าง เหมือนเป็นของขี้ที่ได้มันเป็นของหอมได้ นะ ได้หมดเลย ปู่ย่าตายายแล้วมันนั่นนะ